กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am arm Channel แล้วคุณอยู่กับดิฉัน อาร์ม อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เบน หลังจากที่เบนได้ตั้งท้องแล้วก็แต่งงานแล้ว เราก็มาดูกันค่ะว่าเบนจะได้ลูกลูกชายหรือลูกสาวนะคะ โอเค อุ๊ยคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าเรามีลูกเรามีครอบครัวแล้วแต่ว่าบ๊อบยังไม่มีใครเลยนะ แต่ค่ะว่าบ๊อบถูกทำหมันนะอย่าลืมคุณผู้ชม <laughs> โอเค ดิฉันเครียดมากเลยนะ วันที่อัดนะตอนนี้นะคะ คือวันที่หนึ่งอ่ะหวยบ่ถูก หวยไม่ถูกนะคะคุณผู้ช
Oh.
มนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ได้มาอะไรมาง่ายๆนะ โอเคเล่น เล่นกับเจ้าหนูน้อยหน่อยไว้ เห็นไหมนางทะเลาะกันความใส่ใจลดต่ำ แต่เราจะปล่อยฮะเพราะเราจะเลี้ยงหนูตัวอื่นแล้วไม่อยากเลี้ยงหนูบ้านนะ
Yeah.
ไว้
<laughs> Lupas Loney.
ทำไมมันมี โอ้
Huh?
ไว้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 ทำไมแกสัตว์ฉันเนี่ย
Oh. Oh.
ฉันจะปล่อยแก ฉันไม่เลี้ยงแกแล้ว
Soul.
มานี่มา
Ah. Weeza.
ไปเลย
Gonzoy Smeeb.
ไปไหนก็ไป บ๊อบจัดการเลย บ๊อบ <laughs> ทางว้าว บ๊อบจะขึ้นอะไรขนาดนั้นนะ ขึ้นไม่ได้เลยลูก ขอทำงานทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง หายไปได้ก่อน ใส่ใส่ขี้เลื่อยกัน อีสะอาดขึ้นทันทีแค่ใส่ขี้เลื่อยนะ อ๋อมันเป็นหนูบ้านเราปล่อยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Kibanahu. Ukra.
ยาโอเค เราปล่อยแล้วใช่ไหมมานี่ก่อนมานี่ก่อน เราขายอันนี้ทิ้งก่อน ขายทิ้งไปเลย เราจะมาซื้อหนู เราจะมาเลี้ยงหนูตัวอื่น มันอยู่ในนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อยู่ไหน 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 ไม่ใช่ จำไอทงไอเทมอะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชมเฮ้ย อยู่ไหนเอาดีๆ ชาลังกะ ทำอย่างนี้เลยละกัน อยู่ไหน นี่เนี่ย สัตว์ตัวเล็กกระจ้อย แฮมส์ เอ้ย แฮมมี่ ฟล็อก นิ้วเหรอ ฟล็อกนิว คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตัวแม่น นี่ไง เห็นไหม อันนี้อะไรอ่ะ เว้ย อันนี้น่ารักกว่า เป็นหนูอารมณ์เหมือนหนูแบบ หนูยุคใหม่ หนูแพะ อะไรอย่างนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วอะไรอีกอ่ะ มีอะไรอีกไหมอ่ะ อันนี้อีกตัวแล้วกัน โอ้ไม่ได้ใส่สูทนะทุกคน เอามาไว้ฝั่งนี้ นี่ เรามีตู้ปลาไหม เออ มีตู้ปลา เอา เอาตู้ปลาอีกที นี่มาไว้ตรงนี้ ไว้ บ๊อบกำลังไอ้นี่อยู่เลย ไหน ตู้ปลาอยู่ไหน ตู้ปลาอย่างนี้หรอ ไม่รู้อ่ะ มันไม่ให้ความบันเทิงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นตู้ปลาอย่างงี้ เอาไหนดี เดี๋ยวก่อน ติ๊กอันนี้ออกก่อน ไหนตู้ปลา เอ๊ะ คุณผู้ชมเราจำอะไรไม่ค่อยได้เลยอะ ไหนตู้ปลา นี่ไง เป็นแบบนี้ใช่ไหมของสัตว์เลี้ยง เอา เอาตู้สีอะไรดี สีขาวอ่ะ ดีละ สีขาวเอาไว้ตรงนี้โชว์ให้มันเห็นข้างนอกไปด้วย น่ารักตะมุตะมิน่า อันนี้อะไรนี่ ไอที่ว่าแกะแล้วตุบ โอเค ได้อยู่ ใครเอาเก้าอี้มาวางไว้ตรงเนี้ย เออ ใครเอาเข้าไปในอีกนิดนึง อันนี้ห้องนี้เชื่อมต่อไปห้องไหน อ๋อ เอ ห้องนี้เราจะเอาไปห้องอะไรดีคุณคุณผู้ชม ค่อยว่ากันละกัน เอ้ย ห้องเด็ก เอ้ย ห้องลูกไง ใช่ เราจะเอาเป็นห้องลูก เฮ้ย ไม่สิ เราอันนี้ห้องของเรา อันนี้จะห้องลูกดีไหม ไม่ไม่ไม่ อันเนี้ย เดี๋ยวจะรอให้เบนคลอดก่อน อันนี้ทำไมผม เราให้เบนคลอดก่อน เราจะมาอยู่ห้องนี้ ส่วนเด็กโต เราจะให้เด็กมาอยู่ฝั่งนี้ นี่ ได้นะ โอเค ไม่มีอะไรนะใช่ไหม ได้อยู่นะ โอเค พอกัน มา เรามาใส่ ใส่ปลากัน ใส่ปลากัน เปิด แล้วนี่เลย ปลาที่หายากที่สุดของดิฉัน เอาใส่ไว้สองตัวเลยก็ได้ เออ น่าได้อยู่ แล้วก็ปลาใส่รุ้ง ปลา ปลา ปลาผีหัวกะโหลกนี่ เอามาใส่สักตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาหินปลาระเบิดอะไรก็ว่าไป สอง เหลืออีกตัวหนึ่ง เอาอะไรดีอ่ะ
Oh, Swift.
อันนี้ค่อนข้างหายาก ค่อนข้างหายาก เราจะเอาพันธุ์ที่หายาก ยกเว้นอีตัวนี้ อีตัวนี้หายากที่สุดเลย ถึงแม้มันจะบอกว่าค่อนข้างหายากแต่ยากแบบยากมาก ไหนหนึ่งไหน เออน่ารักจังเลยนะ จ้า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  วันนี้มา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  เออน่ารักจังเลย
Ooh, Jarina Okne.
อืมอืม
<laughs>
อื
Aw.
ม โอ
New Beam Shorg.
้ เออเออเออ เติมอาหาร ไม่ต้องเติมอาหารยังไม่หมด แล้วก็ตัวนี้อีก มาเล่นกับเร็ว โอ้ มานี่มามามา ว่าไงเจ้าเป็ดแผล เป็ดแผลเป็ดแผล
Wapina. Oh, Boiba.
เจ้าเป็ดแผล
Oh.
เจ้าเป็ดแผล
<laughs>
เป็นไงทุกคน น่ารักไหม ถ้าในชีวิตจริงมีเลี้ยงนี่น่าจะแพงน่าดู สีสวยด้วยนะประเด็นอะ เดี๋ยวเรามาเข้าห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำ วันๆไม่ทำอะไร เข้าห้องน้ำกินอาหาร เข้าห้องน้ำกินอาหารเนี่ย เอาดีๆ โอเค
Team.
เออ เอาอะไรดีอะ ทำอะไรดีอะ อันนี้ยังมีอาหารเหลืออยู่ โอเค กินอาหารเหลือก็ได้ เอาเรากลับมาจากที่ทำงานไหม กี่โมง ห้าโมง ง่วงนอนแล้วหิวนะ ตอนหิวก็กินข้าวที่ไอ้นี่ไปเลยสิ ที่ทำงานอะ ให้ตายเถอะ โอเค เรามากินอาหารที่เหลือกัน ยำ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 
Mm.
คุณผู้ชมมันมีสายจูงสัตว์เลี้ยงไหมอะ เดี๋ยวกันนะ ขอหาแป๊บนึง ภาคสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงอยู่ไหน ไหนอะ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ สัตว์เลี้ยงต้นสีนี้สิ นี่ไง สายจูงน้องหมา น้องแมวมีไหมอะ ไม่มีเนาะ งั้นแสดงว่าจูงได้เฉพาะน้องหมา แมวไม่สามารถจูงได้ น่าจะอย่างนั้นนะคุณผู้ชม เราไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นดีกว่า แบบให้น้องทำงานไปอะไรอย่างนี้ วางไม่ได้เหรอ ไม่อยากจะใช้สูตรมากเลยตอนนี้ โอเค วางตรงนั้นแล้วกัน เอาแค่เฉพาะแบบข้างล่าง
Wasabi.
เปิดแล้วก็ทำงาน เริ่มทำงานเลยจ้า ตั้งค่าให้ทุก สิบสอง ชั่วโมงแล้วกัน จ๋าบ๊อบ อ่ะ นอนหลับเหรอ อีเนี่ย
Oh.
เรามาเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่า
Yes.
เอาชุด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 นี่เอาชุดปกติเนี่ยชวับโอ้ดูเป็นท้องสิ ท้องโตแล้วนะเนี่ย นั่งลงที่พื้น เอ้า เป็นไงอะอ้วนไหมล่ะคะคุณผู้ชม เพิ่ม status หน่อย
Diola.
แชะ เป็นไงล่ะ โอเค เรามานั่งแช่ชากุซซี่ดีไหม เดี๋ยวว่ายน้ำเหรอ ไม่เอา เดี๋ยวตาย โอเค สองร้อยสี่ผู้ติดตามละ เราทำอะไรดีเนี่ย อุ้ย คนสวนมาไหมอะ เราจ้างคนสวนไปแล้วนะ นี่ไง จ้างคนสวนไปแล้ว แต่เขาน่าจะมาประมาณเก้าโมงอันนี้ ประมาณตอนเช้าพรุ่งนี้ แต่ให้เบนมานี่ก่อน กำจัดวัชพืชอะ เดี๋ยวค่อยนอนพร้อมเราดอนะลูก ไปไปไป มีคนมีเพื่อนบ้านมาหา เออ บอกข่าว แล้วเรื่องมุกตลก ไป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 
Huh.
โอ้ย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 เปิดประตู เปิดประตูทับทับทับหน้าไปเลย
Ephedroy. Arb.
สวัสดีค่ะ
Kimba Darfy.
บอกข่าวก่อน บอกข่าว
Yebu
Ah.
Ponka.
บอกข่าว
Bazi. Dravoice Nerzi.
สนทนาเรื่องความกลัว
Uh-huh.
Warb. Gasha Fwibs.
Arb.
Gorb, huh?
<laughs>
Wisset Borb.
เชิญสัมผัสทารกในครรภ์
Tip Tip.
ให้เขาได้สัมผัสหน่อยนะ
Pleva Zarps.
อะไรอย่างงี้แบบเออลูกของฉันนะ
Huh? Honey Oza.
นี่ฉันท้องนะ
Baziric.
Oh,
คุณดีใจไหม
Ah,
Bernable.
อ๋อ สุดยอดเลยเธอท้อง
Shefflet.
แล้วอ่ะ
Kuba Koiba.
นี่ คุณรู้
Rafa.
คุณรู้ไหม
Oh, Yibs. Zawong.
ว่าฉันแบบเออท้องใหญ่แล้วนะ
Uh, Arena Cash.
ไหนไหนไหน โอ้โห
Oh, Shoiba. Oh, Kurba.
โอ้กอดอีกทีนึงอ่ะ
Oh. Oh. Uh?
เออเออกอดสองรอบก็ได้อ่ะ
<laughs> Oh, Arb.
มาทำนี่พอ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 การสนทนาพอกัน
Sawoda Beanie. Uh-huh. Barpasa Kampo.
เดี๋ยวมันทะเลาะกัน
Seneca Fine.
ไม่ชอบ
Full of Grini.
ฝึกฝนมามาฝึกฝนนี่กูอ่ะ
Saheb. Vula Shaka. Uh.
จะเล่น
Shemul.
ป้าค่ะเดี๋ยว
Ah.
เดี๋ยวหนูจะเล่นเปียโนให้ฟังนะ
Gazip.
เออตึงตังตึงตังไปเลยป้าคุยกับใครอ่ะ นี่นี่นี่ยังไงป๊อปอ่ะป้าหายไปไหนป้าอ่ะอยู่นั่นไงเอาละเอาละหมอนไหวเหรออืออ่ะเอาแล้วกลับมาจากที่ทำงานแล้ว ตอนนี้อ่ะ มามามา ขึ้นไปอันนี้ก่อน ห้องน้ำ เดี๋ยวขึ้นไปห้องน้ำก่อน แล้วก็ให้นอนหลับไปเลย นี่ กำหนดเตียงเหรอ ทางซ้าย ซ้ายให้เป็น ส่วนเอาเราขึ้นมานอนเลย นี่ไงเห็นไหม เอ๊ะเห็นสามีมาก็อยากจะนอนแหละเธอ แต่เธอต้องไปกินก่อน พอละ ปรุงอาหารเลิศเลิศ บะหมี่ผัดฮ่องกงเหรอ ไม่เอา อันนี้อะไรอ่ะ ปรุงอาหารสูตรเพื่อให้บ๊อบ สัตว์เลี้ยง บ๊อบเป็นแมวต้องเอาอันนี้อ่ะทำให้ทำให้บ๊อบก่อน เปิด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  ทำอาหารให้บ๊อบก่อนค่ะ ปรุงกันแซ่แซ่
Ah.
ทอดปลาทอดปลา แซ่แซ่ นี่
Uh-huh.
ให้บ๊อบกินก่อน บ๊อบลูกบ๊อบมากินข้าวเร็ว นี่นี่ไงเอาให้เลย ไหนกินอยู่ไหน
Uxaloy. Yibs!
โอ้ยปวดหลัง
Vivazi! Waprani Bayumi.
ปวดหลังจังเลยนะ
Cebu Anamam.
บ๊อบไปเล่นกับนุ่นแล้ว ปรุงอาหารด้วยการทำอาหารรสเลิศทานมื้อค่ำ เป็น เป็นอะไรดี ทาโก้อบเชยเนื้อเหรอ ทาโก้ปลา ชีสย่าง เนื้อตุ๋นพริก
Ah.
สปาเกตตี้ สปาเกตเตอร์ สปา สปาเกตตี้ก็ได้อะ
Uh-huh. Arbamul.
สปาเกตเตอร์สิ
Chino Sabamis Nilzia Krutz.
เอาคุยกับแมว
Eh?
ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าป้า เดินวนอย่างเงี้ย โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะป้า บ๊อบกินข้าวยัง อ้าว คุณภาพแย่มาก บ๊อบลูกทำใจแป๊บนึง นี่เนี่ย ทำอาหารไป ทำอาหารไป พอกินเสร็จปุ๊บก็เข้าห้องน้ำก่อน เมื่อนี้เลยเหรอ นี่เนี่ย กินกิน ยำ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  หลังจากที่กินเสร็จเราก็มาเข้าห้องน้ำแล้วก็มานอนเลย ไป อะไรมุ่งมั่น กับการทำอาหารนะฮะ ฉี่ก่อน โอ้โห ง่วงนอนจัด โอเคให้นอนไปนะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยปวดฉี่ปวดฉี่ โอ้ยปวดฉี่หิวข้าวด้วย โอ้ยหิวข้าว อาบน้ำเย็น ตัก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  มากินข้าวแล้ว เดี๋ยวกันนะ ก็เอา วันนี้ไง ใช่ไหม โห อย่างกันนั้นละครวันเกิดเบนแต่ว่า เออ เราต้องไปทำงาน เออ คุณผู้ชม โอเค ให้นางอาบน้ำไป แล้วก็ลงมากินข้าวข้างล่าง ข้าวยังเหลืออยู่ไหม ว้า สัตว์ฟันแทะพูดเรื่อง เรื่อย เจียง คืออะไรเรื่องเจียง ตรงไหนก่อน ทำไมอ่ะ เอ๊ะ ทำไมมีเสียงออกจาก ออกมาจากที่อยู่อาศัยของ วับลาลัด พวกตัวจิ๋วนั้นแสดงให้เห็น ถึงการสร้างขึ้นมาจากท่าเต้นของแฮมสเตอร์ ที่อ่านตะกุตะกาไม่ใช่หรอ ตามองไม่เห็น แล้ว แล้ว แล้วน้องอยู่ไหนแล้วอะ อันนี้เอาล้างแล้วเนาะ ทานอาหารแบบง่ายแล้วกัน เออ เอาน้ำส้มคั้น อันนี้ อันนี้เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน เอาออกมา แล้วก็ทานอาหารแบบง่าย น้ำส้มคั้นกับ โยเกิร์ต แบรนด์นมโซดาแซนด์วิช แซนด์วิชแฮมชีส โอเค แล้วก็มาดื่ม เดี๋ยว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  โอเค โอ้ยพ่อใหญ่นี่ อยากจะให้มันกินพร้อมกันน่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ หนูลูกไปไหน เอาเอา สับสนมันงง ท่าถูท่าถูปะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย ไม่ต้องกินมันอ่ะ เออ อย่างนี้แหละ ค่อยเสมือนจริงหน่อย เออ คุณผู้ชมฉันพยายามมาก งำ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 อร่อย อร่อย โอ้ หลังจากช่วงเวลาแต่งงานขึ้นมา โอ้ย สามีความสุขอะไรเช่นนี้ เออ น้ำส้มอร่อยมากเลย เมียคั้นให้ ป่าบอกมโนว่า อะไรสภาพแวดล้อม ขยะมันอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ไง ทำความสะอาดก่อน ไม่ต้องให้เมียแบบ เออ ลำบงลำบากลำบนอะไรสักอย่างนะ โอ้ย อิ่มละ เดี๋ยวค่อยล้าง มาล้างเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้ก่อน คือมันเต้นเหรอ เดี๋ยวลองสังเกตการดู เพลไปเบาๆเลย เอ้ย เพลไปเรื่อยๆ สังเกตการไปสังเกตการ เอ๋ สนุกสนุก สังเกตการ
Oh.
ป้อนยารักษา มียารักษา ไม่มี เอ้า เข้าไปนอนแล้ว เอาตื่นมาก่อน
Derfna.
อืมยำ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 เอ้ยใช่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 
With me.
น้องเป็ด ตั้งชื่อให้ก่อน ชื่อว่า ไป น้องเป็ด เค ชื่อว่าน้องเป็ด เป็ดจ๋า น้องเป็ด ชื่อเมื่อกี้เลือกยากไป
Oh.
โอ้ โอ้ เออ
<laughs>
น่ารักจังเลยจ้าอืม ของไปแล้วหนึ่งชาติ แล้วก็สังเกตการแฮมสเตอร์หน่อย เปลี่ยนชื่อก่อน แฮมมี่เหรอ แฮมสเตอร์ แฮมมี่ ชื่ออะไรดี เออ ชื่อ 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 ชื่ออะไรดีอะคุณผู้ชม น้อง แบมมี่แล้วกัน แบม แบมมี่ อือ จากแฮมมี่เป็นแบมมี่ ว่าไงน้องแฮม แบมมี่ เออ ป้อนยารักษา เผื่อน้องไม่สบายอะไรอย่างงี้ โอ้ย ดู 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 น้องอาบน้ำ เป็นวิธีการอาบน้ำของหนูนะ ดิฉันเคยเลี้ยงไว้อยู่ ตัวหนึ่งคืออยู่ได้ประมาณ อายุขัยถ้าเกิดเลี้ยงดีๆมันสี่ปีได้ แต่ว่าอายุขัยมันจริงๆอ่ะสามปี คุณผู้ชม แต่ตอนนั้นดิฉันเลี้ยงตัวแรกอยู่ที่สองปีนิดๆอ่ะสองปีนิดๆ ส่วนตัวที่สองเลี้ยงได้ประมาณสามปีเลยอ่ะสามปีแบบสามปีเต็มๆเลย
Ringoya.
ตอนนี้ก็มาเลี้ยงแมวแล้ว
Ospanoi.
กินยานะลูกนะ
<laughs>
มามาพูดคุย เรียกชื่อ เรียกชื่อ
Oh, Pabdo.
เออ แคปโด แบม แบมมี่
We obnay.
แบมบี้ หนูตาย
Ah, Seam.
ให้ตายเถอะ อะไรอ่ะ พูดคุย พูดคุย
Torbaset Che.
นี่ การที่เป็นหนูที่ฉลาดนะ
Sonzabrista.
เราต้องแบบ
Quipimbo.
อื้อ ใส่แว่นตาด้วยนะ
Piptop Frenzy. <laughs> Kimba. Plus Wanu.
อ่ะ บ๊อบไปอยู่ตรงนี้แล้ว
Steve. Pinka Fliff.
นี่หนูเอ่อ ลูกต้องการอะไรหรือเปล่า
Floom.
เอาแล้วมันไม่ขึ้นโชว์ ปกติความหิวปกติอ่ะ เราต้องปรับไฟอ่ะ ไฟอัตโนมัติ ไฟอ่ะ เบนตื่นแล้ว โอ้ ด้วยความอุ่น มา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  มามอบดอกกุหลาบมา ไม่รู้เอาดอกกุหลาบมาไหน ไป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  มอบดอกกุหลาบให้เบนก่อน รักสร้างหวังแหวว วันแหววเช่นเหลือเกิน
Blato Fwibs Nobbin.
Borb.
จ้า รักช่างแสนหวาน ให้ดอกไม้กันด้วยนะ อืม ถ่ายไปก่อนเผื่อได้ปกคลิป
Charb.
อืม ขอบคุณนะคะที่รัก
Mm.
Ow.
Mm-hmm.
ขอสัมผัสถึงทารก
Topes. Larvdo Tweb.
คุณ คุณรู้ไหมว่าผมรักคุณมากเลยอ่ะ
Hixinta.
คุณเหมือนเพลงในดวงใจของผมเลย
Vorsave.
แม่ท้องป่อง
Arabrup?
Yips?
Oh, Odessa.
Oh!
ลุกดิ้นแล้วนะ
Dag dag Nubu.
โอ้ไหนไหนเด็ก
Huh.
ๆ แล้วบ๊อบ บ๊อบนั่งดูอย่างเงี้ย อันนี้อะไรอุ้ม
Huh.
ไหนบ๊อบ โอ้ ลูกหลาน
Snoosh.
อุ้ยน่ารักจัง
Oh.
อุ้ยน่ารักจังอะ แล้วดูบ๊อบ นี่เนี่ย ถ่ายรูปไว้ก่อน
Ah,
Soida Shirmibaye
Anchibi.
Dabo Chest
วางลง ระวังสกไกเลย ดีไม่โดนเตาผิง
Elzenipsadu. <laughs> Increba.
<laughs> Dua.
<laughs> Waba.
ว้าวดอกไม้พ่อขึ้นมาได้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 
Trinkan Su.
Uh-huh.
นั่นเถียงกันจะได้
Mopsy Bonbo.
Bell.
คุณไม่เคยจะชักกางเกงเลยเฮ้ยบ๊อบเป็นไรอะทำไมใส่อย่างเงี้ยบ๊อบทำอะไรอะเฮ้ยทำไมบ๊อบเป็นอย่างเงี้ยเรื่องแสงอะทำไมบ๊อบเรืองแสง เฮ้ย ถึงเวลาที่บ๊อบเติบโตอ้าวอ๋อบ๊อบเฮ้ยขนลุก โอ้ยบ๊อบเป็นสีขาวไปแล้วบ๊อบแก่ลง
Chamagra Gorsoy.
โอ้คุณผู้ชม
Oh.
โอ้ก็ตกใจหมดเลยว่าทำไม
Gungane Barovi.
โอ้หนูว่าหนูจะตายซะแล้ว แปรงขนให้ก่อน โอ้ดูดูดูลูกยาก โอ้ยแก่ชราโอ้ยน้องบ๊อบ โอ้ยน่าสงสาร เออคุณผู้ชม
Oh, Lemfi.
โอ้บอบแกแก่ลงแล้วมากเลยนะ
Hinaru.
ดูสิมีขนขาวด้วย จะเล่นเลเซอร์ไหวอยู่ไหมอะ อ๋อเล่นเลเซอร์ไหวไหม
Bomcaro. Oh. <laughs>
โอ๊ยโอ๊ยยังไหวอยู่ไหมแมวดูดูดูทำเสียงแมว
Oh. <laughs> Bafa.
<laughs>
เฮ้ยไหวอยู่ไหมบอ
Uh?
นี่แน่นี่แน่เออ
Hanusha Markle.
เฮ้ย ไหวอยู่ไหมลูกไหวอยู่ไหม
Ah.
โอ้ยน้องแก่แล้ว
Oh, Ringoya.
ใช้ตกแมวเนี่ยกัน
Oh, Bombufa. Oh.
นี่เล่นไปกันเล่นไปกัน
Oh.
โอ้น้องแก่แล้วว่าดูสิมีหางอย่างนี้ให้เรา
Huh.
แต่ในชีวิตจริงถ้าเกิดแมวมันแก่มันจะเป็นอย่างนี้ไหมอะคุณผู้ชมแบบเป็นขนขาวอะไรเงี้ย
Oh.
นี่แหละ อ่ะเอาไปไหนล่ะ
Blamaburi?
นี่ดีดีดีดอกกุหลาบที่เอลให้เมื่อกี้
Sploom.
ดอกกุหลาบที่เอลให้เมื่อกี้เอามาเล่นกับแมว
Refsig. Ah. Ah, yeah.
อุ้ยอันนี้นำแล้วอ่ะทำความสะอาดก่อน
Ah. Oh. Up.
พอกันนะบ๊อบเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะ ความเป็นจริงนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครเลี้ยงแมวอยู่อ่ะกลัวแมวน้องเหงา กลัวเหงาน้องแมวกลัวแมวน้องเหงา กลัวแมวเหงาอ่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องเล่นกับน้องสักประมาณสี่ถึงยี่สิบนาทีได้อยู่นะอุ้ยป้านี่มารอด้วย มาเที่ยวบ่อยเลยนะ เพื่อที่แบบน้องยังไม่ต้องเศร้าอะไรอย่างเงี้ย กัดกัดกัด สำหรับใครที่เลี้ยงแมวปิดก็ ให้เวลาน้องเยอะๆแล้วกันแต่ถ้าเกิดใครใช้เปิดก็ระบบเปิดอ่ะ
Curva. Soul Soul.
ก็เล่นกับน้องสักสิบถึงยี่สิบนาทีอ่ะเป็นอย่างต่ำ
Narfa. Fazu Wiftana Bay. Ah.
ว่าน้องเวลาแบบ
Ovaladif. Mm.
เวลาน้องแบบอะไรไง ไปที่อื่นเนี่ยน้องจะได้กลับบ้านมา
Vush. Luna. From. Pima.
น้องจะได้กลับบ้านมาโดยที่แบบ
Lashu.
หรือไม่ต้องเรียกแบบอ้าเข้าบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยทำไมอะโกรธอะไรอะ
Gravi?
ปล่อยเขาไป
Oh, yeah.
อุ้ยขอบคุณที่ฉันยิ้ม
Brenkavin.
แสดงว่าเป็นเศร้าเลย
In.
อ้าวแล้วมาเถียงกันแล้ว ไม่พูดไม่คุยแล้วพอ มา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 นี่ก่อน โอ้ยโอ้ยหนักท้องยัง โอ้ย หนักท้องจังเลย โอ้ย สามารถขายได้แล้วนะ ใช่เดี๋ยวเราให้เอาล่อไป เดี๋ยวเราเขากลับมาจากที่ทำงานก่อนก็ได้ อันนี้ดอกกุหลาบเหรอดอกกุหลาบขายไปเลย อือ ไม่ต้องเอามาปลูกสตรอเบอรี่ โอเค เอ้ยนี่ทำความสะอาด เอามาไว้ทำไมนี่เอาปวดฉี่ตายแล้ว เราก็มาฉีกให้ให้อุ้ยทำไมใช้ไปก่อนแล้วกัน มาใส่เบนมาอ้วกแน่เลย ใช่ อือฉีกกันเหม็นทำความสะอาด
Huh? Oh.
นี่เนี่ย
Ruthelfina.
เอ่
Ruthelfina.
อปรุงอาหารกับปรุงอาหารให้ให้เป็นทานอะไรดี ในซิมสองเขาบอกทานแพนเค้กได้ลูกผู้หญิงลองดูดิเค้กเยลลี่หมีเอานี่ดีกว่าเอาสี่จานก็ได้ให้เพื่อนบ้านกินด้วยทำอาหารกัน
Nobi? No.
อู้เครื่องดูดฝุ่นไปนู่นละดูสิทุกคนเครื่องดูดฝุ่นเป็นอย่างนี้เลย
Oh.
โอ้แพนเค้กติดไฟเลยนะโอเคโอเคเรียกให้มาทานตัวเองก็เอาไปหนึ่ง
Think room.
ไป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 ทานเร็วค่ะฝีมือฉันอร่อยมากเลยนะระดับยอดเยี่ยมยอดเลยนะเออ
Oh.
โอเคค่ะคุณผู้ชมพานี้ก็ขัดจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
Warga.
หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอะไรกันเนี่ยทะเลาะกันเหรออย่าลืมกดติดตามกด
Utzel. Uh, Dune. Ugh.
subscribe นะจ๊ะกดติดตามกดกด subscribe มันก็อันเดียวกันนะแกนะ
Uh-huh.